สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่พรพาชมบอนสวยที่เขาตามหานะคะ พี่พรได้มาครอบครองแล้ว หลวงพ่อวีระ สมเป็นไม้ที่ตามหาจริงๆค่ะเพื่อนๆ น้องเป็นบอนสวยกัดสียังไม่เต็มนะคะเพื่อนๆ กัดสียังไม่เต็ม พี่พรเพิ่งรับมาเป็นแม่พันธุ์เข้าสวนนะคะทุกคน น้องสวยน้องแข็งแรงจริงค่ะ เพราะว่ารับมาแล้วไม่ได้อนุบาลในตู้เลยทุกคน มาใหม่ๆก็จะ เฉาๆสักหน่อยเนาะ แล้วพอมาตั้งไว้ตรงนี้ฟื้นตัวเพื่อนๆนี่ฟื้นตัวเร็วมาก นี่สวยงามเพราะกัดสียังไม่เต็มนะคะเพื่อนๆถ้าเต็มจะสวย ชมพู แล้วก็นี่ที่สำคัญคือน้องแข็งแรง เลี้ยงนอกตู้ได้ สมแล้วที่เป็นไม้ที่ตามหาจริงๆเพื่อนๆเขาดังมากในปีนี้ในพศนี้นะคะเพื่อนพศหกแปดนี้ ดังมาก พี่พรก็อยากได้ นี่เพิ่งตามหาเพิ่งได้มา เดี๋ยวจะทำจำนวนแบ่งปันเพื่อนๆใน YouTube นะคะ ได้ไม้สวย สวยจริงๆสวยแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้ เมื่อก่อนมีน้องคนหนึ่งเขาเลี้ยงกลางแจ้งเลยทุกคน เขาบอกว่าเขาเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยพี่พรว่าเอ๊ะไม้เลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยนี่ มันมีจริงไหม พอได้มาพี่พรก็คิดว่าน่าจะจริงนะเพื่อนๆนี่ได้มาไม่ได้อนุบาลในตู้เลยทุกคน น้องก็ฟื้นตัวพี่พรก็เลี้ยงในที่โล่งแจ้งไม่ได้ไม่ไม่มีตู้นะคะทุกคนไม่ได้อยู่ในตู้ แต่น้องดู นี่คือความแข็งแรงจริงๆเลย ฝากติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่พรด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า